สวัสดีครับทุกคน วันนี้ก็มาเจอกับเฟิร์สอีกครั้งหนึ่งนะครับ จาก อี พี ก่อนที่ผมได้พาเที่ยวอำเภอสงขลานะครับ วันนี้เราก็จะขยับมาอีกนิดนึงที่เป็นเมืองใกล้ๆกันนั่นก็คือหาดใหญ่นั่นเองครับ
มาดูกันหน่อย
หาดใหญ่เมืองที่ทุกคนชอบคิดว่ามันคือจังหวัดหนึ่งในประเทศไทย แต่ความจริงแล้วเนี่ยมันเป็นแค่อำเภออำเภอหนึ่งในจังหวัดสงขลานะครับ หาดใหญ่เนี่ยถือว่าเป็นเมืองเมืองหนึ่งที่มีประชากรเยอะ เป็นเมืองเมืองที่เจริญนะครับ มีผู้คนอาศัยอยู่หลากหลายวัฒนธรรมหลากหลายเชื้อชาติเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นไทยจีนหรือมุสลิม เพราะฉะนั้นวันนี้ผมมีโอกาสได้กลับมาบ้านเกิดที่สงขลาทั้งที ผมก็เลยตั้งใจว่าจะพาทุกคนไปหาอะไรกินลองท้องเพื่อเติมพลังก่อนที่จะไปเที่ยวกันครับ เพราะฉะนั้นตอนนี้อยู่หาดใหญ่พวกเราจะนึกถึง ไก่ทอดจริงๆก็เป็นของขึ้นชื่ออย่างหนึ่งของทางหาดใหญ่นะครับ มากับผมมันต้องไม่ธรรมดาครับ ผมอยากให้ทุกคนได้มารู้จักอาหารอีกชนิดหนึ่งที่ขึ้นชื่อ นั่นก็คือติ่มซำนั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้ผมจะพาทุกคนลองไปกินร้านติ่มซำร้านหนึ่งที่เรียกว่าเป็นร้านประจำของผมเป็นร้านเด็ดคนหาดใหญ่หรือคนในพื้นที่รู้ว่าเป็นร้านที่เด็ดสุดยอดนั่นเองนะครับ ไปครับ ตอนนี้เราอยู่กันหน้าร้านติ่มซำที่ผมบอกแล้วมาครับ นี่ตอนนี้เราอยู่กับพี่เจ้าของร้านนะครับผมพี่ครับไอ้คำว่าโชคดีแต่เตรียมแต่เตรียมนี่แปลว่าอะไรครับ
แต่เตี้ยมมันเป็นภาษาแต้จิ๋วแปลว่าอาหารว่างครับเหมือนคำว่าติ่มซำครับผมซึ่งเป็นภาษากลาง
อ๋อ อ๋อก็คือจริงๆเป็นความหมายเดียวกันแต่เตรียมติ่มซำอะไรอย่างนี้ใช่ไหมครับแล้วร้านนี้เปิดมานานแล้วยังครับพี่
เดียวกันครับผม ใช่ครับอันเดียวกันครับ เปิดมาประมาณยี่สิบสามปีแล้วครับ
โหนานมากเลยนะยี่สิบสามปีนะครับ
ครับ
อุ้ยอุ้ยอันนี้คือแบบอุ้ยร้อนร้อนอุ้ยอุ้ยดีดีดี เขาเรียกว่ากินแล้วรสชาติที่คิดถึงอ่ะเอ้ยขอบคุณครับโอ้ <laughs> ถึงขนาดต้องต่อโต๊ะเลยนะครับ เป็นความน่ารักนะครับของพนักงานที่นี่นะครับเป็นไงครับทุกคนเขาเรียกว่าความโมโหหิวสั่งมาโดยที่ไม่คิดเยอะแยะมากมายผมจะกินหมดไหมเนี่ยมาลุยดีกว่าครับ ไปฮะนี่ทุกคนเราจะมาเริ่มกันที่นี่ฮะ บักกุเตบักกุเตเนี่ยก็คือซุปแบบจีนชนิดหนึ่งนะครับที่เขานิยมกินกันมากก็คือในพวกประเทศมาเลเซียสิงคโปร์จีนไต้หวันหรืออย่างในไทยเนี่ยเราจะนิยมกินกันบ่อยๆนั่นก็คือในช่วงของหาดใหญ่หรือภูเก็ตเราจะพบเห็นได้บ่อยหาได้กินง่ายนะครับมันเป็นซุปที่เขาเรียกว่าจะต้องตุนด้วยยาจีนหลายชนิดเลยนะครับแล้วเขามักจะต้มกับพวกซี่โครงหมูเนี่ยคือที่นี่เนี่ยเขาจะให้ซาลาเปามาด้วยผมไม่รู้หรอกจริงๆคือเขานิยมกินกันแบบไหนแต่แต่ผมมันจะเป็นคนที่จะชอบกินไม่ใช่ซาลาเปาดิ <laughs> คือปาท่องโก๋ผมเป็นคนที่แบบเออเนี่ยชอบปาท่องโก๋เนี่ยจิ้มกับน้ำซุปแบบนี้ให้น้ำมันซึมเข้าไปข้างในฮะแล้วกิน อือหือ นิ่มมากเปื่อยเลยอ่ะอร่อยจริง อืม เดี๋ยวผมขอตัวไปกินก่อนนะครับผมเริ่มสงสารตากล้องแล้วตากล้องแบบ ทำหน้าไม่ไหวแล้วอะคืออยากกินอะเดี๋ยวขอตัวนะครับแล้วเจอกัน โอเคครับทุกคน ตอนนี้ผมก็กินหมดเรียบร้อยแล้วนะครับ เราจะไปอิ่มใจกันต่อนะครับ ในสถานที่เที่ยวเชิงศาสนา เดี๋ยวเราไปเที่ยวกัน ทุกคนครับ และตอนนี้นะครับ เฟิร์สก็อยู่ที่หน้าวัดฉือฉาง วัดจีน วัดแรกของหาดใหญ่ ซึ่งวัดนี้เนี่ยต้องบอกว่าเป็นวัดที่สวยงาม มีสถาปัตยกรรมผสมผสาน ไม่ว่าจะของไทย จีนหรือทิเบต แต่ว่าติดอยู่อย่างหนึ่งครับ เป็นวัดที่ต้องบอกว่ามีการบูรณะตั้งแต่ผมจำความได้เลยจริงๆ คือเหมือนกับบูรณะแล้วบูรณะอีกไม่เสร็จสักที แต่ถึงยังไงมันก็ยังมีมุมสวยๆ มุมดีๆ และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ข้างในที่ผมวันนี้จะไปอิ่มบุญอิ่มใจกันครับ ไปครับทุกคนตามผมมาครับ ทุกคนครับ ตอนนี้นะครับเราก็มาอยู่ชั้นบนสุดของวัดฉือฉางนะครับ ซึ่งจริงๆระหว่างทางที่เดินขึ้นมาเนี่ยเราจะสังเกตได้เลยว่าบางชั้นเนี่ยยังคงบูรณะอยู่ แต่ชั้นนี้เนี่ยเราสามารถที่จะหามุมสวยๆ ถ่ายรูปชิคๆไว้ลงในโซเชียลได้เลยครับ เดี๋ยวไปหามุมดีๆกันดีกว่าครับ ทุกคนครับ <laughs> ดูจากสภาพฟ้าฝนตอนนี้แล้ว ผมว่าเรารีบ move กันดีกว่าครับ วันนี้ถึงแม้ว่าผมจะมาในวันที่ฝนตก ผมก็ยังสามารถเก็บภาพมุมสวยๆได้หลายๆมุมเลย แต่ผมแนะนำครับ ถ้าจะมามาวันที่แสงแดดดีๆ รับรองว่าที่นี่ถ่ายภาพสวยแน่นอน เดี๋ยวขอตัวก่อนครับ ก่อนที่ฝนจะตก ตอนนี้ผมอยู่บนภูเขาคอหงส์นะครับ ซึ่งบนเขานี้เนี่ยเราสามารถเห็นวิวเมืองหาดใหญ่ได้ทั้งเมืองเลย แต่บังเอิญวันนี้ครับพอดีเมื่อกี้ฝนตก ตอนนี้มันก็เลยแบบมองอะไรไม่ค่อยเห็นแบบนี้นะครับ แต่ไม่เป็นไร นอกจากเรื่องวิวแล้วบนนี้เนี่ยมีสองอย่างที่เป็นไฮไลท์ หนึ่งเลยก็คือพระพุทธรูปองค์ใหญ่ที่สุดในภาคใต้ เป็นพระพุทธรูปประจำของหาดใหญ่นั่นเอง ก็คือพระพุทธมงคลมหาราช ซึ่งเดี๋ยววันนี้ผมจะไปอิ่มบุญอิ่มใจด้วยการไหว้สักการะบูชาพระพุทธรูปกันครับ รวมไปถึงอีกหนึ่งอย่างที่เป็นทีเด็ดของที่นี่ นั่นก็คือ cable car หรือกระเช้าลอยฟ้านะครับ ซึ่งจะเป็นกระเช้าลอยฟ้าข้ามจากภูเขาลูกนี้ไปภูเขาอีกลูกหนึ่งเพื่อที่จะไปสักการะบูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของอีกฝั่งหนึ่งนั่นเอง เดี๋ยวเราไปสักการะบูชากันครับ งงงง
แบบนี้ก็ได้เหรอ
ได้ดิ เขาบอกว่าใครทำเสียงดังจะมีบุญเป็นไง ดังอลังการมาก อีกหนึ่งไฮไลท์ของบนเขาคอหงส์นอกจากจะมีพุทธรูปองค์ใหญ่แล้วก็สามารถเห็นวิวหาดใหญ่ได้ทั้งเมืองแล้วนั่นก็คือนี่ฮะ cable car หรือคือกระเช้าลอยฟ้านั่นเอง เป็นกระเช้าลอยฟ้าที่จะข้ามจากเขาลูกนี้เนี่ยไปเขาอีกลูกนึงไกลๆข้างหลังนู้นเออซึ่งก็จะมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ให้เราได้ไปเคารพบูชา วันนี้เดี๋ยวผมจะลองนั่ง cable car ไปดู คนคนละร้อยใช่ไหมครับ โอเคนี่นะครับ
ขอบคุณค่ะเชิญค่ะ
เฮ้ยมันค่อยๆไปเขาบอกระยะทางตรงนี้เนี่ยประมาณครึ่งกิโลนะครับจะใช้เวลาประมาณสามนาทีเฮ้ยวิวได้อยู่วิวได้อยู่สวยๆตรงนี้จะเห็นเป็นวิวหาดใหญ่ด้วย ชิลครับบรรยากาศลมกำลังพัดเย็นๆสบายเฮ้ยเห็นมัสยิดนั้นด้วยมัสยิดกลางเดี๋ยวเราจะไปมัสยิดกลางตรงนั้นกันเป็นมัสยิดกลางที่เขาบอกเหมือนทัชมาฮาลมากเลย พอออกมาถึงก็จะเจอสิ่งศักดิ์สิทธิ์เยอะแยะมากมายเลยครับตรงนี้ให้เราได้มาสักการะให้ได้มาอิ่มบุญอิ่มใจ และตอนนี้นะครับเราก็อยู่กันที่มัสยิดกลางประจำจังหวัดสงขลาหรือที่ที่หลายคนเรียกกันว่าทัชมาฮาลเมืองไทย นี่สังเกตเห็นตรงนี้คือคนจะมาวิ่งออกกำลังกายกันค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวนะครับจริงๆแล้วเนี่ยนี่อาจจะเป็นยังเพิ่งช่วงห้าโมงคนก็เลยยังดูน้อยอยู่แต่ถ้าแบบเริ่มแดดร่มลงนิดนึงคนก็จะมากยิ่งขึ้นอ่า ไปเดี๋ยวเราไปดูมุมดีๆหามุมสวยๆถ่ายรูปกันดีกว่าทุกคนครับ และตอนนี้ผมก็มาถึงแล้วที่ทัชมาฮาลเมืองไทยหรือก็คือมัสยิดกลางของสงขลานั่นเองนะครับ ตอนนี้ผมไม่รู้จะบอกอะไรคือข้างในเขาไม่ให้เข้าไปเนาะสิ่งเดียวที่อยากบอกคือหิวหิวมากเลยตอนนี้ ไปหาอะไรกินก่อน
ถ้ามีอาหารไม่เป็นไรครับ
อ๋อถ้าไม่อยากไม่เป็นไรนะ
ครับ แต่ถ้าไม่มีอาหารไม่ได้เลย
อ่ะ <laughs>
แต่เป็นบางตัวครับบางตัวก็ไม่
อ๋อกลุ่มคนรักนกบินอิสระหาดใหญ่หาได้ใน Facebook ใช่ไหมครับ เพลินเลยกินเพลินเลยในหัว อ่ะ อ๋อนี่มันกินแล้วมันแกะมัน
มันกินแต่ข้างในครับพี่
มันกินแต่ข้างในเออแล้วมันก็ทิ้งเปลือกไว้ เออเก่งเว้ยเก่งเว้ยอ่ะ
ไปหนึ่งสองสามไป
ทุกคนครับวันนี้เรียกได้ว่าทั้งอิ่มบุญและอิ่มใจเลยนะครับกับสามสถานที่เที่ยวเชิงศาสนาและก็ร้านติ่มซำร้านเด็ดที่ผมพาไปกินเมื่อตอนเช้าสำหรับ อี พี หน้าผมจะทำอะไรหรือไปที่ไหนฝากกดไลค์กดแชร์และกด subscribe ด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่ครับสำหรับวันนี้บ๊ายบายครับทุกคน อืม